การเปลี่ยนแปลงมิติจากมิติที่สามไปสู่มิติที่ห้า ตอนที่สอง อาการทางกายที่บ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ในระหว่างการปรับตัว ร่างกายจะมีสภาวะตึงเครียดเพิ่มขึ้น รู้สึกคลื่นไส้เวียนศีรษะ หรือเป็นไข้ คอแห้ง มีเสมหะ ตามัวตาพร่า มึนงง มีอาการบวม มีลมในตัวเยอะ มีเสียงดังในหูตลอดเวลา มีอาการหูอื้อ หลงหลงลืมลืม จำเหตุการณ์ในอดีตอันใกล้ไม่ได้ หรือต้องใช้เวลามากกว่าเดิมในการนึกเรื่องราวต่างๆ อาการเหล่านี้คืออาการเบื้องต้นสำหรับการเลื่อนระดับ เมื่อผ่านด่านแรกเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปเจอกับอาการแห่งการเลื่อนระดับที่เข้มข้นมากขึ้น นอกเหนือไปจากการได้รับผลกระทบทางร่างกายในระดับพื้นๆทั่วไป เมื่อร่างกายมีการปรับระดับความสั่นสะเทือนให้สูงขึ้น จะมีอาการบางอย่างที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ภายในตัวของเราเอง ซึ่งในเวลานี้มีหลายคนกำลังเจอสภาวะทางกายเช่นนี้อยู่ อาการทางกายที่บ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ในขั้นสูงขึ้นไปอีก คืออาการอ่อนเพลียไม่มีแรง รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ราวกับว่าร่างกายสูญเสียความสมดุล รูปแบบการกินอาหารเปลี่ยนแปลงไปไม่สามารถคาดเดาได้ บางครั้งก็อยากจะกินไปเสียทุกอย่าง เล่นเอาน้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่บางครั้งก็ไม่อยากกินอะไรเลย สามารถอยู่ได้ทั้งวันเหมือนอิ่มทิพย์ รูปแบบการนอนเปลี่ยนไป สามารถนอนหลับได้ทั้งวัน ช่วงนี้จะง่วงมาก ง่วงตลอดเวลา บางครั้งก็หายง่วงไปเฉยๆ ต้องการอยู่นิ่งๆ ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น จนบางครั้งดูเหมือนปล่อยเวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า ไม่ต้องการจะพบเจอผู้คน กลัวความวุ่นวาย กลัวใจคนที่คิดไม่ดี เป็นการยากที่ร่างกายจะสามารถปรับตัวได้ทันที จำเป็นต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในทางร่างกายไปพลางๆก่อน ที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงคลื่นความถี่ของโลกจะมีการขึ้นขึ้นลงลงสลับกัน เพื่อให้โอกาสผู้คนได้ปรับตัวอย่างช้าๆ แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มาในวันนี้โลกได้ย้ายตัวเองขึ้นไปสู่มิติที่ห้าอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว จำเป็นต้องมีการพัฒนาด้านจิตใจ เพื่อทำให้เกิดความสอดคล้องต้องกันกับคลื่นพลังงานใหม่ อันเป็นคลื่นความถี่จำเพาะใหม่ของโลก มิฉะนั้นแล้วเราจะอยู่ยากมาก เนื่องจากเราตกอยู่ภายใต้กฎจักรวาลว่าด้วยการดำรงอยู่ คลื่นความถี่ที่ใกล้เคียงกันจะอยู่รวมกัน ถ้าคลื่นของเราไม่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ใหม่ เราก็จะถูกผลักดันให้ไปอยู่ในที่ที่เรามีความสอดคล้อง เมื่อเราฝืนหรือพยายามจะอยู่ในที่ที่ไม่สอดคล้อง เราก็จะไม่สบาย อาการไม่สบายจะเกิดขึ้นกับเราทั้งร่างกายและจิตใจ มิติที่ห้าจะเป็นมิติที่ดีมากๆ เป็นมิติที่มีแต่ความสงบสุข ความสมบูรณ์พร้อม มิติที่สามจะเป็นมิติที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง มิติของความเป็นขั้ว มีคนดี มีคนชั่ว เมื่อเรายังไม่พัฒนาจิตของตนให้สอดคล้องกับคลื่นมิติที่ห้า เราก็ยังดำรงตนอยู่ในมิติที่สามต่อไปจนกว่าจะหมดอายุขัย ซึ่งจะมีผู้คนอีกจำนวนมากที่อยู่ที่นี่ คนเหล่านี้กำลังแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ต่างแสวงหาวัตถุมาปรนเปรอตนเอง เราก็จำเป็นต้องตกอยู่ในกระแสนี้ต่อไปอีก ดังนั้นคนที่คาบเกี่ยวจะขึ้นก็ยังขึ้นไม่ได้ จะลงก็ยังไม่อยากจะลง ก็จะอยู่อย่างลากยากลำบากมาก แต่เนื่องจากการคัดแยกเสร็จสิ้นลงแล้ว จะไม่มีการอยู่แบบก้ำกึ่ง ผู้ที่จัดให้ไปอยู่ในมิติที่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ที่เหมาะกับระดับจิตของตนเอง พูดง่ายๆว่าจะอยู่มิติที่สามก็ต้องทำตัวให้เหมือนมิติที่สามจะได้สอดคล้อง จะอยู่มิติที่ห้าก็ต้องทำตัวให้เหมือนมิติที่ห้าจะได้สอดคล้อง ถ้าเป็นพวกมิติที่สามขึ้นไปหรือหรือมิติที่สี่ก็อยู่กับมิติที่สามยากหน่อย มันจะไม่สบายเลย จะไปอยู่กับมิติที่ห้าก็เข้าไปไม่ได้ ตัวเองจะสั่งตนเองให้ไปอยู่กับพวกมิติที่สามด้วยตัวเองตามคลื่นความถี่จำเพาะของตน ดังนั้นจากนี้ไปเราทั้งหลายที่ยังไม่ใช่พวกมิติที่ห้าก็ต้องเร่งฝึกฝนตน ก่อนที่จะถูกกวาดต้อนไปให้อยู่กับพวกระดับมิติที่สามต่อไปในอนาคตอันใกล้ด้วยฝีมือของเราเอง